ค่ะวันนี้เรามารีวิวมาติดตามผลงานซึ่งอาทิตย์ที่แล้วอ่ะ เราได้รด ปุ๋ยน้ำของเราเข้าไปตอนนั้นเราใช้สูตร นมจืด2กล่องแล้วก็ ผงชูรส2ช้อนนะคะแล้วก็ M154 ช้อน4ฝานั่นเองวันนี้เรามารีวิวดูคือพอดีว่าคุณแต้วอ่ะ ไม่สบายก็เลยไม่ได้ออกมาสวนก็เกิน10วัน เกือบ20วันแต่ว่าตอนนี้เรามาสังเกตดูว่า มะนาวของเรารู้สึกว่าเขาจะติดช่อเยอะแล้วนะคะสังเกตดูเราได้ทดลองแค่1ครั้งสำหรับต้นนี้นะคะเดี๋ยววันนี้เราจะ มาเพิ่มเข้าไปอีกน้อยหนึ่งแล้วเราจะสังเกตตอนนี้ต้นมะนาวเนี่ยก็คือ1ต้น1ปีนะคะตอนนี้มะนาวเราพอมีลูกเห็นไหมคะ ลูกเริ่มเยอะแล้วเนี่ย คุณแต้วก็เลยว่า น่าสนใจ เดี๋ยวเราลองมาใส่ปุ๋ยอีกรอบหนึ่งว่ารอบหน้าจะเป็นยังไงแต่ตอนนี้ยังไม่ได้ตัดกิ่งเนาะยังไม่กล้าตัดกิ่งเพราะตอนนี้เขาติดดอกเยอะนะคะเดี๋ยวจะลองรดน้ำ ปุ๋ยที่เราทำอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะคะ ค่ะวันนี้คุณแต้วก็พาแฟนคลับเรา FC เรามาดูวิธีการทำปุ๋ยที่จะ ดูแลต้นมะนาวของเราซึ่งรอบที่แล้วทำไปแล้วรอบหนึ่งก็มีความรู้สึกว่ามันโอเคนะวันนี้ก็เลยมาทำอีกรอบหนึ่งเพราะว่าทิ้งช่วงไปนานพอสมควรพอดีกักตัวแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างอันแรกเลยก็ต้องเป็นพอดีตอนนี้อยู่ที่สวนจริงๆก็จะเป็นกระป๋องเพื่อที่เราจะไว้ผสมนั่นเองมีช้อนนะคะ ผงชูรสนะคะยี่ห้ออะไรก็ได้วันนี้เราจะใช้ผงชูรส2ช้อนโต๊ะนะคะ เครื่องดื่มชูกำลังเรารู้แล้วว่าเขามีวิตามินที่จะช่วยให้มะนาวของเรา สดชื่นแล้วก็ติดลูกติดผลนั่นเองผงชูรสก็เหมือนกันผงชูรสนี่จะมีโปรตีนมีกรดอะมิโนนะคะที่แบบช่วยเร่งรากแล้วก็เร่งดอกเร่งผลนั่นเอง วันนี้ก็นมจืดตราวัวแดงเห็นไหมคะก็จะเป็นสูตรเดิมรอบที่แล้วก็คือ2กล่อง2กล่อง4ช้อนไม่ใช่โทษทีค่ะ2ช้อนโต๊ะแล้วก็4ฝามาผสมกันแล้วเดี๋ยวเราจะมาใช้รสมะนาวของเราอีกทีหนึ่งค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะเราก็จะ ใช้นมจืดของเรานี่นะคะ2กล่องพอดีอยู่สวนนะคะก็แบบ ไม่ได้มีอุปกรณ์อะไรก็พอดี โอเคได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรา โอเค นมจืดนะคะ ก็ใช้นมจืดคือถ้าใช้นมหวานเดี๋ยวมดจะมาตอมเพราะว่าต้นไม้เราก็ไม่อยากให้มดมาตอมเพราะว่า มันจะมาทำให้ต้นไม้ เป็นโรคอะไรประมาณนี้นะคะเมื่อเราใส่นมจืดไปแล้วนะคะก็ ขอเป็นผงชูรส2ช้อน2ช้อนผงชูรสมีกรดอะมิโน แล้วก็มีโปรตีนที่สกัดมาจากมันสำปะหลังอยู่แล้วนะคะสังเกตดูว่า มีหลายๆคนจะลองสูตรนี้แล้วประสบความสำเร็จก็คือเหมือนกับว่า พืชผักผลไม้จะรสชาติกรอบอร่อยเมื่อเราใส่ผงชูรสไปกับนมจืดของเราก็คนนิดนึงเนาะต้องคนพอสมควรคือต้องให้ ผงชูรสเนี่ยเพราะว่าผงชูรสเป็นเกล็ด เขาจะต้องละลายเวลาเราฉีดพ่นก็จะได้ไปผสมกับเนี่ยค่ะ เราก็ผสมต่อไป เครื่องดื่มชูกำลังบอกแล้วว่ามีวิตามิน ทำให้ต้นไม้ทำให้พืชผักของเราสดชื่นใส่โทษทีจริงๆต้องใส่เป็นฝาได้แล้ว1ฝาอ้าว2 3ฝารองนะคะก็คนส่วนผสมทั้ง3อย่างให้เข้ากันอย่างดีแล้วเดี๋ยวเราจะไปผสมน้ำ20 ลิตรในการรด ก็คือ20 ลิตรนี้เราจะใช้รดต้นไม้อื่นด้วยแล้วก็จะมีมะม่วงแล้วก็มีมะนาวตอนนี้เราเน้นมะนาวนะคะมีทับทิมเดี๋ยวเราจะใช้สูตรนี้รดแต่รู้สึกว่ามารอบนี้ต้นไม้ของเราสดชื่นหลังจากที่คุณแต้วถูกกักตัวแล้วออกมาเจอที่สวนเราแปลกหูแปลกตาขึ้นโดยเฉพาะมะนาวเนี่ยรู้สึกว่าติดดอกแล้วก็กำลังติดช่อ ลูกมะนาวนั่นเองเดี๋ยวถ้าเขาโตหน่อยหนึ่งเดี๋ยวจะได้ตอนกิ่งมะนาวนี้รู้สึกว่ามะนาวต้นนี้จะสมบูรณ์นะคะตอนนี้เราคน พอได้ที่แล้วเดี๋ยวเราจะไปผสมกับน้ำแล้วเราจะได้รดน้ำต้นไม้กันนะคะเราจะได้รดน้ำมะนาวรดน้ำต้นไม้ก็คือจะมีต้นมะนาวแล้วต้นมะม่วงทับทิมแล้วก็จะมีพริกบางต้นแล้วก็ต้นผักเม็กด้วยนะคะ20 ลิตรนะคะโอเคค่ะน้ำทั้งน้ำโซลาร์เซลล์แล้วก็น้ำประปาซึ่งเป็นน้ำสระในหมู่บ้านนะคะ
สักครู่ค่ะ
ก็ครูนี้ก็จะประมาณสัก10 ลิตรเดี๋ยวเราจะเอาส่วนผสมที่เราคนเมื่อกี้นะคะซึ่งตอนนี้ละลายหมดแล้ว ใส่สักครึ่งหนึ่งก่อนก็คือ ใส่ไปครึ่งหนึ่งของนี้นะคะ คือชอบอะมาเห็นแล้วก็ ต้นไม้เรารู้สึกว่า โตเป็นพิเศษแล้วเขียวสดชื่นมากเลยค่ะโอเคเดี๋ยวขออนุญาตใช้มีดนี้เลยนะคะ คนนิดนึงค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะเทใส่ถังวันนี้ มาพร้อมถังฉีดเลยนะคะถ้าใครไม่มีถังฉีดก็เป็นป๊อกกี้ก็ได้แต่วันนี้ก็คือคุณแต้วมาด้วยถังฉีด โอเคค่ะได้แล้วนะคะหนึ่งครูถังประมาณ10 ลิตรกันแล้วเดี๋ยวเราไปใส่ถังฉีดกันแล้วเดี๋ยวเราไปฉีด ต้นมะนาวและมะม่วงกันนะคะโอเคค่ะตามไปเลยค่ะ ค่ะ เห็นไหมคะ ได้แล้วค่ะ นี่เราก็ฉีดไปทั้งใบทั้งรากเลยนะคะ ต้นนี้เราจะดูแลเพราะเป็นต้นทดลองเราจะได้สังเกต เดี๋ยวพอเขาโตเราก็จะได้ เนี่ยค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ อันนี้เป็น ปุ๋ยนมจืดเนาะ เป็นปุ๋ยนมสดปุ๋ยนมจืดค่ะ โทษที เดี๋ยวอีกอาทิตย์หน้า เดี๋ยวเรากลับมาดูอีกทีหนึ่งว่าเขาเป็นยังไงบ้าง นะคะ มี ฉีดไปเลยค่ะ ค่ะ เราก็จะให้น้ำปุ๋ยก็คือให้ปุ๋ยต้นไม้ของเราประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราจะมาดูกัน เดี๋ยวตอนนี้ คุณแต้วขอไปฉีดต้นอื่นก่อนเนาะ เพราะว่าใช้เวลานาน แต่ที่สำคัญก็คืออย่าลืมติดตามเรากด Subscribe แล้วก็ให้กำลังใจช่องสุขสไตล์คุณแต้วนะคะ เดี๋ยวเรามารีวิวต่อในสัปดาห์หน้าว่าต้นมะนาวที่เราดูแลเนี่ย3 ครั้งมันจะเป็นยังไงบ้าง อันนี้คือเป็นสูตรปุ๋ยนมจืด2กล่อง แล้วก็ผงชูรส2ช้อน M150 4ฝานั่นเอง เป็นไงคะ แต่คุณแต้วเนี่ยตื่นเต้นมาก เพราะสังเกตดูแล้วมะนาวของเราค่อนข้างจะโอเคค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ